รีวิว EP 9 ASICS DS Light avante AWC สายสปีดตัว limited จากแดนอาทิตย์อุทัย
นี่ครับพบกับผมช่องจารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นนะครับ หลังจากที่คลิปสุดท้ายนะห่างหายกันประมาณ 5-6 เดือนได้ นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้ว ไหนๆก็ห่างหายกันไปนานก็เลยจัดซะเลยสำหรับ รองเท้า ASICS นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น ASICS DS Light avante นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ดูรีวิวคร่าวๆกัน นี่นะครับไซส์รองเท้าก็ตามนี้นะ นี่รูปทรงสีกล่อง นี่นะครับ มาดูตัวรองเท้ากันนะครับ รองเท้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ
อันนี้เป็น limited นะ
เป็นสีน้ำเงินเป็น limited ตัวนี้เป็นปี 2019 นะครับ ตัว upper นะ เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ เป็นหนังแท้ ตัวนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะ ตัวที่เป็น เป็นโลโก้ ASICS ของเขาเป็นผ้ากำมะหยี่นะ สองด้าน ส่วนตัวนี้เป็นตัว ที่บางคนเนี่ยจะโดนกัดเป็นส้นรองเท้านะ แต่ว่าตัวนี้มีความนิ่ม ทำให้ไม่โดนกัดนะโดนกัด ได้ยาก ตัว soft
ครับ
มีความนิ่มนะ เป็นอิสระ soft รองเท้านี่ นิ่มครับใส่สบาย ดูที่ชุดพื้นนะ ชุดพื้นเป็นชุด12ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มใสนะรุ่นนี้ จะเป็นปุ่มใสขึ้นมา
เอียงให้ดูนะ เอียงให้ดู เป็นใสๆ นี่ครับใสๆนะ ต่อเลย
ครับ เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวในสนามกันดูนะครับว่า รุ่นตัวนี้นี่จะ การใส่หรือว่าการกระชับ
อีกข้างนะพี่อีกข้างแล้ว
เอาอีกข้าง ได้อีกข้างนะครับ ข้างนะก็เป็นเหมือนกันนะครับ upper เหมือนกัน เป็นหนังจิงโจ้นะครับ ปุ่มพื้น soft สีนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับ นี่สีตรงส้น
ช้าๆมา
นะครับ
ด้านข้าง การตัดเย็บเป็นไงครับการตัดเย็บ
การตัดเย็บเป็นการตัดเย็บที่ รายละเอียดดีนะครับ เป็นการเก็บรายละเอียดที่ดีนะการตัดเย็บในตัวนี้นะ ไม่มีการเย็บห่างหรือเย็บชิดเกินไปนะ มีการเย็บที่พอดี สวยงามครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปลองในสนามดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง ครับ ถึงขั้นตอนการให้คะแนนกันแล้วนะครับ รุ่นตัว Asics ds light avante ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นตัวหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ ที่ใส่ไปนะครั้งแรกที่สัมผัสนะเป็น ความนุ่มนะของตัวหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมตัวนี้นะ และความกระชับเท้าของรุ่นตัวรองเท้าของเขานะครับ ตัวนี้นะครับให้การสวมใส่นะครับ10 คะแนนครับผม ครับมาต่อที่ข้อที่2นะครับสำหรับความสวยงามในรุ่นนี้นะครับ มีการเล่นสีของเขานะครับ มีการเล่นสีจุดๆ หรือว่าเป็นสีไล่เฟดนะครับ ทำให้รุ่นตัวนี้นะเป็นรุ่น Limited Edition ที่สีนี่สวยงามมากครับ ความสวยงามนะครับของรุ่นนี้นะครับ ให้ 10 คะแนนครับ ครับ มาถึงข้อที่3นะครับ คือการใช้งานนะครับ การใช้งานของรุ่นตัวนี้นะในการ วิ่งหรือการหยุดนะฮะ รองเท้าตัวนี้นะเป็นการ จิกเกาะพื้นได้ดีมากนะทำให้ไปข้างหน้าได้ไวขึ้นนะครับ และการส่งหรือยิงนะทำให้แม่นและแรงขึ้นนะ ด้วยรองเท้าที่เบาของเขานะครับ และอีกข้อที่สำคัญของเขานะครับ คือ รองเท้าเขาเป็นตัวหนังจิงโจ้นะครับทำให้ควบคุมบอลได้ดีครับ การใช้งานตัวนี้นะครับ ให้คะแนนที่ 8 คะแนนครับ ครับถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับข้อนี้คือความคุ้มค่านะครับผม ครับรองเท้าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคาเต็มนะครับ อยู่ที่ 6-7,000 บาทนะครับ ส่วนเรานะครับได้มาในราคา 3,000 ปลายๆนะครับ ครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะ 3,000 บาทนี่ก็ถือว่าความคุ้มค่าเนี่ย แล้วก็ศักยภาพของตัวรองเท้าเนี่ย อาจจะอยู่ที่สุดแต่ยังไม่สุดนะยังไม่ถึง 10 คะแนน ผมเลยให้ความคุ้มค่าของรองเท้าตัวนี้นะอยู่ที่ 8 คะแนนครับ ครับ สำหรับรุ่น Asics ds light avante นะฮะรุ่นนี้ นะครับ สรุปคะแนนนะครับ ให้อยู่ที่ 36 คะแนนนะครับผม ครับนอกจากสีตัว Limited ตัวนี้นะฮะก็ยังมีสีธรรมดา ที่ให้เพื่อนๆนะฮะติดตามได้นะครับ คือสีขาวแบบนี้ แล้วก็จะมีสีอื่นๆเยอะแยะมากมายนะของ ASICS ที่เขาออกแบบมานะครับ ครับก็สำหรับ Asics ds light avante นะฮะ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับ ส่วนทางเรานะจะรีวิวคู่ไหน คลิปต่อไปนะ ติดตามชมกันได้ ครับ ฝากกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์ YouTube Channel จารย์โอ๊ตโค้ชน้ำเย็นนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ